โอ้ดูครับโอ้โหยังจะกัดให้ดูเลย
สดเลยหยดเลยน้ำผึ้ง
อร่อย สดสดธรรมชาติสุดๆเลยครับ
ลุงครับลุงครับทางนี้ครับ ลุงมาแล้ว
โอ้ดูครับ นี่มาดูใกล้ๆครับตุงมิ้ม
ผึ้งเม็ด
โอ้โห เนี่ย
หลังไม้อย่างเงี้ยจะเป็นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งดูครับ
ไม้จะเป็นน้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้ง
ข้างล่างจะเป็นลูกผึ้ง
ดูครับโอ้โหยังออกตัวเป็นรังแบบนี้เลย น้ำผึ้งแท้เลย
นี่ชาม นี่ผ้าขาวแล้วก็ขูดลง ลวกส้นขึ้นมาแล้วก็บีบ
ลวกส้นก็คือลวกผ้า
เลือกผ้าขึ้นมา
แล้วก็บีบอย่างนี้
บีบเลยครับ
บีบเลย
หนูจะเอารังไหน รังนี้รังนี้ครับ
นี่โอ้โหดูนะครับจะกัดให้ดูเลย
สดเลยหยดเลยน้ำผึ้ง
อร่อย
มันก็เทียนดีอ่ะ เทียนโบราณก็ขี้ผึ้งอ่ะ
หวานมากสดสดธรรมชาติสุดๆเลยครับ ขออีกคำหนึ่งอร่อย
ครับ
คำหนึ่งนะครับ สุดยอด ดู นี่ตัวยังอยู่เลยเนี่ยอย่าลืมอุดหนุนพี่เขานะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ในคอมเมนต์ไปแล้ว